สวัสดีค่ะ ผู้ชี้ทางแห่งความสงบของจิตใจและวิญญาณนะคะ การปฏิบัติธรรมของท่านเป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกสงบเย็นไหมคะ นะคะ ถ้ารู้สึกสงบเย็นก็คือใช่ค่ะ ท่านมาถูกทางแล้วนะคะ ก็ขอให้ปฏิบัติต่อไปแล้วท่านก็จะค่อยๆรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของเวลานะคะ เวลาเป็นสิ่งที่สามารถจะนำพาสร้างชีวิตให้คนเราได้นะคะ ในทางกลับกันถ้าเราไม่รู้คุณค่าของมัน เวลาก็ทำลายเราได้เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นจงระมัดระวังในการใช้เวลาดูแลตัวเองให้ดี เพื่อไม่ให้มันย้อนกลับมาทำลายเราได้ในภายหลัง จงเห็นคุณค่าทุกช่วงเวลา แล้วมันจะย้อนกลับมาตอบแทนคุณยิ่งกว่าถูกหวยอีกนะคะ ทีนี้ผู้ชี้ทางก็มีสัจธรรมนะคะ ในชีวิตห้าอย่างที่จะมา เผยแพร่นะคะ ไม่มีมิตรสหายใดจะยิ่งใหญ่เกินกว่าความรู้นะคะ ไม่มีศัตรูใดจะยิ่งใหญ่เกินกว่าความเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มีความรักใดยิ่งใหญ่เกินกว่าความรักของพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ไม่มีอำนาจใดจะยิ่งใหญ่เกินกว่ากฎแห่งกรรม เพราะกรรมเขาจำเจ้าของได้นะคะ ไม่มีคุณงามความดีใดจะยิ่งใหญ่เกินไปกว่าความกตัญญูกเวทิตาค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่มันมีอยู่ทั่วๆไป ให้เราเข้าใจนะคะ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราทำได้ มันก็จริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ ทีนี้ในเรื่องของความ คำคมที่ยังมีอยู่นะคะ ก็ยังมีอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ที่เหลี่ยมยิ่งกว่าเพชรก็คือเหลี่ยมมนุษย์ ที่คดยิ่งกว่าแม่น้ำก็คือน้ำใจของคนเรา ที่เหนือกว่าเหตุผลก็คือข้ออ้างนะคะ การ ความไม่จริงใจสอนให้เราทำทุกอย่างเพื่อแหกตาคนอื่นนะคะ คำพูดที่เป็นแค่ลมปากอย่าฟังให้มาก อย่าเชื่อให้เยอะ การกระทำที่มองเห็นแค่เปลือก ก็ต้องขอให้เราใช้วิจารณญาณอย่างถี่ถ้วน นะคะ เพราะของทุกอย่างมันจะมีช่องว่างให้เรา ถ้าเราใช้สติและปัญญากับดวงตาที่เฉียบคมเราก็จะสามารถมองเห็นได้นะคะ วันนี้เป็นเรื่องของนิทานของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ที่เขาถือศีลปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่บรรพบุรุษบุพการีนะคะ เอ่อมีชายหนุ่ม ลูกชายลูกสาวของบ้านนี้เป็นหนุ่มใหญ่แล้วนะคะ ก็ชื่อนายมีบุญกับนางนางสาวมีสุขนะคะ ครอบครัวนี้ก็มีที่ดินอยู่ไม่มาก ก็ ทำไร่ ทีนี้ใน มีบุญนี่เขาก็มองว่าครอบครัวใหญ่แล้วก็ แค่ปลูกข้าวปีละครั้ง หรือว่าถ้ามีน้ำเยอะก็ทำนาปรังด้วยสองครั้งมันก็ไม่พอกินนะคะ เขาก็ได้ปรึกษากับผู้ใหญ่ครอบครัวปู่ย่าตายายพ่อแม่นะคะ รวมทั้งก็ คิดการว่าจะทำยังไงเพื่อว่าจะเพิ่มพูนรายได้ ก็ได้ไปศึกษาที่ เกษตรเกษตรอำเภอนะคะ ทางเกษตรอำเภอก็แนะนำให้ปลูกพืชสวนครัว เพราะว่าคนเรามันต้องกินต้องใช้ เหลือเราก็สามารถขายได้นะคะ เขาก็ได้ศึกษาในเรื่องของการทำสิ่งเหล่านี้ การใช้ปุ๋ยชีวภาพคือไม่ต้องลงทุนแค่ทำหมักเอง หรือปลูกผักกลางมุ้งอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เขาก็มีความตั้งใจเป็นคนที่จิตใจดีมุ่งมั่นนะคะ ที่สำคัญก็คือเป็นคนขยันหมั่นเพียรทั้งครอบครัวนะคะ ที่ผู้ใหญ่ก็แข็งแรงเพราะว่ามันออกทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะ เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่มันมีอยู่นะคะ ก็ เดี๋ยวค่อยต่ออีกอันนึงนะคะ